เวลาคนอื่นไม่เข้าใจเรา เราควรทำยังไง สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวไทยทิปทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของการฮีลใจตัวเองกันนะคะ เคยไหมคะที่เรารู้สึกเหมือนพูดอะไรออกไปเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครฟัง หรือไม่มีใครเข้าใจ รู้สึกเหมือนเสียงของเราถูกกลืนหายไปกลางอากาศ รู้สึกว่าไม่มีใครเห็นเรา ไม่มีใครเข้าใจว่าในใจของเรารู้สึกยังไง เวลาที่รู้สึกแบบนั้นมันเจ็บมากเลยนะคะ มันเหมือนเราถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวบนโลกทั้งใบ ถึงแม้ว่าเราจะมีคนอยู่รอบตัวก็ตาม ในพอดแคสต์นี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะ ว่าเวลาคนอื่นไม่เข้าใจเรา เราควรทำยังไงดี เวลาที่เราไม่เป็นที่เข้าใจหรือไม่มีใครเข้าใจเรา มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะคะ มันเป็นความโดดเดี่ยวลึกๆ ที่คนภายนอกอาจจะมองไม่เห็น บางคนบอกว่าก็แค่คนอื่นไม่เข้าใจ จะไปซีเรียสอะไรนักหนา แต่ความจริงก็คือ การที่คนรอบตัวเราไม่เข้าใจ โดยเฉพาะคนที่เรารัก หรือคาดหวังให้เข้าใจเราได้ มันบาดลึกมากเลยค่ะ เหมือนเรายื่นหัวใจให้ใครสักคนดู แล้วเขามองมันแบบผ่านๆ เหมือนไม่สำคัญ หรือแย่กว่านั้น คือเขามองมันแล้วพูดกลับมาว่า ทำไมต้องรู้สึกแบบนี้ หรือเธอคิดมากไปเอง คำพูดเหล่านี้เจ็บกว่าการไม่พูดอะไรเสียอีกนะคะ เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าความรู้สึกของเราไม่มีคุณค่า แล้วทำไมเราถึงต้องการความเข้าใจจากคนอื่นล่ะ นั่นก็เป็นเพราะลึกๆแล้วทุกคนอยากเป็นที่ยอมรับ อยากให้ใครสักคนเข้าใจว่าเรารู้สึกยังไง มันก็คือความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ค่ะ เวลาที่เราได้รับความเข้าใจ มันเหมือนโลกทั้งใบอบอุ่นขึ้นมาเลยนะคะ แต่เมื่อเราไม่ได้รับสิ่งนั้น มันก็ทำให้เราหนาวมากขึ้นเช่นกันค่ะ แล้วถ้าคนอื่นไม่เข้าใจจริงๆ เราควรทำยังไง ซึ่งข้อแรกที่จะแนะนำก็คือ ให้หยุดโทษตัวเองก่อนค่ะ หลายครั้งที่เรามักจะเริ่มจากความเสียใจ แล้วก็กลายเป็นความรู้สึกผิด บางทีเราอาจจะคิดว่า หรือเราพูดไม่ดีเอง หรือเราไม่ควรรู้สึกแบบนี้ แต่ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเหล่านั้น มันไม่ได้ผิดนะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกไม่ว่าจะซับซ้อน แปลกประหลาด หรือยากแค่ไหน มันก็มีเหตุผลของมันเสมอ อย่าเพิ่งรีบเงียบ อย่าเพิ่งรีบเก็บซ่อนเอาไว้ อย่าเพิ่งตัดสินตัวเองจากสายตาของคนอื่น คุณมีสิทธิ์ที่จะรู้สึก และคุณไม่จำเป็นต้องได้รับการอนุญาตจากใคร เพื่อที่เราจะรู้สึกได้ ขั้นตอนที่สองก็คือ พยายามพูดในแบบที่เขาอาจจะเข้าใจง่ายขึ้น แต่ไม่ใช่เพื่อการฝืนตัวเองนะคะ บางทีคนฟังอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะเป็นเพราะเราต่างคนต่างพูดกันคนละภาษาใจก็ได้ ลองค่อยๆอธิบายในแบบที่ง่ายขึ้นดูนะคะ หรือไม่ก็อาจจะใช้ตัวอย่างจากสิ่งที่เขาเคยเจอ เช่น แทนที่จะพูดว่าฉันเครียดมากจนอยากหายไปจากโลกนี้ คุณอาจจะเปลี่ยนเป็นพูดว่า มันเหมือนแบบที่เธอเคยรู้สึกตอนงานมันรุมๆ แล้วไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอธิบายไปแล้ว เขาก็ยังไม่เข้าใจ หรือดูเหมือนจะไม่พยายามเข้าใจเลย เราอาจจะเริ่มรู้สึกเจ็บ รู้สึกโดดเดี่ยว หรือรู้สึกเหมือนเสียงของเราไม่มีความหมาย แต่ขอให้คุณจำเอาไว้นะคะว่า การเข้าใจกันไม่ใช่ภาระของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงฝ่ายเดียว ในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความรัก มิตรภาพ หรือแม้แต่ครอบครัว การรับฟังและพยายามเข้าใจ คือสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายต้องมีให้กัน ถ้าคุณพยายามสื่อสารอย่างดีที่สุดแล้ว แต่เขาก็ยังไม่เปิดใจรับฟัง สิ่งที่คุณควรจะทำอาจไม่ใช่การพยายามให้เขาเข้าใจมากขึ้น แต่อาจจะเป็นการหันกลับมาดูแลหัวใจตัวเองแทน ให้เวลากับตัวเอง ให้พื้นที่กับความรู้สึกของตัวเอง และยอมรับว่าบางครั้งไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจเราได้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณผิด หรือคุณค่าของคุณน้อยลงไปจากเดิมนะคะ ลองค่อยๆถอยออกมานิดนึง เพื่อมองให้เห็นว่าคุณควรปกป้องหัวใจตัวเองแค่ไหน และพิจารณาว่าความสัมพันธ์นี้มีพื้นที่ให้คุณเป็นตัวเองจริงๆหรือเปล่า การยอมรับว่าใครบางคนอาจจะไม่เข้าใจเรา มันไม่ใช่ความล้มเหลวของเรานะคะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเลือกคนที่เหมาะสมกับใจของเราจริงๆมากกว่าค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คือการหาใครสักคนที่เข้าใจ ถ้าใครบางคนไม่เข้าใจเรา ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะไม่เข้าใจนะคะ บางครั้งคนที่เข้าใจเราอาจจะไม่ได้อยู่ในบ้านเดียวกัน หรือในวงกลุ่มเพื่อนฝูงกลุ่มเดิม อาจจะเป็นคนในอินเทอร์เน็ต คนในกลุ่มสนทนา คนที่บังเอิญได้ยินเราเล่าเรื่องราวต่างๆ และแม้แต่ตัวคุณเอง คุณก็สามารถเป็นคนที่เข้าใจตัวเองได้มากขึ้นในทุกๆวัน อย่าหยุดมองหาความเข้าใจจากที่อื่นนะคะ เพราะความเข้าใจที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องมาจากคนใกล้ตัวเสมอไปค่ะ แล้วเราจะอยู่กับการที่คนอื่นไม่เข้าใจเรา โดยที่เราไม่ต้องเจ็บปวดเกินไปได้ยังไง ความเข้าใจจากคนอื่นเป็นของมีค่า แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราจะควบคุมได้เสมอไปนะคะ เราทำได้แค่เปิดใจ อธิบายอย่างดีที่สุด แล้วปล่อยให้คนฟังเลือกที่จะรับหรือไม่รับด้วยตัวของเขาเอง แต่สิ่งที่เราทำได้แน่นอนที่สุดก็คือการเข้าใจตัวเองก่อน เพราะเมื่อเรารู้ว่าเรารู้สึกอะไร ทำไมเราถึงรู้สึกแบบนั้น มันจะช่วยให้เราลดความคาดหวังจากคนอื่นลงได้บ้าง แล้วความเจ็บจากการที่คนอื่นไม่เข้าใจ มันก็จะเบาลงไปเองค่ะ และแท้ที่จริงแล้วก็อยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่า อย่ากลัวที่จะรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะคุณไม่ได้อยู่คนเดียวจริงๆ แม้บางครั้งเราอาจจะรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบไม่เข้าใจเรา แต่อย่างน้อยก็ยังมีตัวคุณที่เข้าใจและให้กำลังใจตัวเองเป็นอย่างดี สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่ทุกคนยังอยู่ตรงนี้ ยังเลือกที่จะฟังเสียงของหัวใจตัวเอง ยังเลือกที่จะไม่ละเลยความรู้สึกของตัวเอง แม้จะไม่มีใครเข้าใจเลยก็ตาม คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครเข้าใจมากขึ้น แต่คุณแค่ต้องอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยนที่สุดเท่าที่จะทำได้ หากวันนี้ยังไม่มีใครเข้าใจคุณเลยสักคนหนึ่ง ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ อย่างน้อยๆ เวลาที่เดินไปที่หน้ากระจก ก็จะมีคนคนหนึ่งที่เข้าใจและพร้อมโอบกอดคุณเสมอ ยิ้มให้เขาในทุกๆวัน ใจดีกับเขาให้มากๆ รักษาเขาไว้ให้ดีที่สุด และวันหนึ่งคุณจะมีความสุขได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครคนไหนอีกเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ